เมื่อวานนี้ผมได้มีโอกาสได้ไปเป็นพิธีกรงานฌาปนกิจศพของพยาบาลวิชาชีพท่านหนึ่งที่ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี เนื่องจากว่างานนี้ ผู้วายชนผู้เสียชีวิตนั้นเป็นพยาบาล งานนี้มีการสดุดีพยาบาลด้วยบรรยากาศเป็นอย่างไร เรียนเชิญทุกท่านได้ติดตามครับ สวัสดีครับผมหมอบ้านดง ณรงค์ แผลงศร วางเข็มฉีดยาหันมาจับไมค์ ช่องของผมนะครับช่องหมอบ้านดง ณรงค์ แผลงศรช่องนี้เป็นช่องเกี่ยวกับการพูดการเป็นพิธีกรในงานต่างๆการเป็นพิธีกรในงานศพหรือการพูดในโอกาสต่างๆรวมถึงบทเพลงต่างๆด้วยนะครับซึ่งเป็นเพลงที่ผมร้องเป็นเพลงที่ผมแต่งครับ ผมจะนำเอาเรื่องราวแบบนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับ ซึ่งวันนี้ผมได้มีโอกาสได้ไปเป็นพิธีกรในงานฌาปนกิจศพของพยาบาลท่านหนึ่งที่ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลเขมราฐงานนี้มีท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีให้เกียรติเป็นประธานในพิธีครับ แน่นอนครับ ในสไตล์การทำงานของผมนั้นผมจะต้องไปถึงงาน ก่อนพิธีเริ่มได้ไปสำรวจข้อมูลได้ไปสำรวจสถานที่ดูความเรียบร้อยของโพเดียมของสถานที่ยืนว่าผมจะยืนตรงไหนบ้างแล้วท่านผู้มีเกียรติยืนอยู่ตรงไหนบ้างนั่งอยู่ตรงไหนบ้างนะครับหลังจากที่ผมดูความเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็ได้ไป พักผ่อนอิริยาบถนะครับจนกระทั่งได้มีการเคลื่อนศพสู่เมรุเรียบร้อยแล้วผมก็เข้ามาสู่งานอีกครั้งหนึ่ง งานนี้ก็มีการคัดกรองผู้มาร่วมงานโดยสแกนเทอร์โมสแกนนะครับมีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับแล้วก็มีการจัดที่นั่งรักษาระยะห่างทางสังคมด้วยนะครับ วันนี้หลังจากที่ทุกอย่างพร้อมแล้วศาสนพิธีกรได้นำไหว้พระอาราธนาศีลอาราธนาเทศครับ พระสงฆ์เทศนาหนึ่งกัณฑ์ หลังจากที่เทศนาหนึ่งกัณฑ์เสร็จเรียบร้อยแล้วพระสงฆ์ได้มาติกาบังสุกุล มาติกาบังสุกุลเสร็จเจ้าภาพถวายปัจจัยเจ้าภาพถวายปัจจัยเสร็จ พระสงฆ์ อนุโมทนา ประธานในพิธีและเจ้าภาพกรวดน้ำรับพร หลังจากนั้น ก็ได้ พิธีกรด้านศาสนพิธีก็ได้ส่งไมค์ต่อให้กับพิธีกรด้านหน้าเมรุ ซึ่งกระผม ก็เดินไปบริเวณด้านหน้าเมรุครับ โดยกระผมได้ไปทำความเคารพ ประธานสงฆ์และคณะสงฆ์หลังจากนั้นมาเคารพท่านประธานหลังจากที่ทำความเคารพท่านประธานเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ทำความเคารพศพ แล้วมาทำหน้าที่ที่โพเดียมพิธีกรครับ หลังจากที่ผมทักที่ประชุมแล้วผมได้แจ้งภาคพิธีการว่าพิธีการในวันนี้มีอย่างไรบ้างผมก็แจ้งว่าหลังจากที่แจ้งภาคพิธีการเรียบร้อยแล้วจะเป็นการมอบเงินบริจาคเพื่อบำรุงสาธารณสมบัติอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้วายชน หลังจากนั้นเป็นการรับมอบสวัสดิการ เงินสวัสดิการจากหน่วยงานต่างๆที่มอบให้กับทางเจ้าภาพ หลังจากที่มอบเงินสวัสดิการเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดแรกได้เชิญผู้ช่วยพิธีกรที่ปฏิบัติหน้าที่ด้านหน้าเมรุเข้าประจำที่ในการเสิร์ฟผ้าเสิร์ฟพัดรองหรือตาลปัตรนะครับ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วได้เชิญผู้ที่ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดแรก นะครับได้เรียนเชิญนายอำเภอโพไซให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดแรกเจ้าคณะตำบลเขมราชเขต1พระมหาพรชัยฉันทธรรมโมด็อกเตอร์นะครับได้พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลชุดแรกหลังจากนั้นได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลเป็นชุดๆนะครับชุดละ2ท่านบนเมรุนะครับและนิมนต์พระคุณเจ้า2รูป ชุดละ2รูปพิจารณาผ้าบังสุกุลด้านหน้าเมรุจนแล้วเสร็จจึง ได้มีการ รำหน้าไฟเนื่องจากว่าการรำหน้าไฟในชุดนี้เป็นการแสดงรำหน้าไฟชุด วัฏฏะสงสารผมจึงนำเอาชุดการแสดงหน้าไฟ มาไว้ตรงก่อนอ่านประวัติผู้วายชนเพื่อจะได้ต่อเนื่องกับขั้นตอนการต่อไป พอรำหน้าไฟในชุดนี้แล้วนะครับโดยนักเรียนโรงเรียนเขมราชพิทยาคมได้มารำหน้าไฟชุดวัฏสงสารได้ให้รับรู้ถึงการเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา หลังจากจบการแสดงแล้วเจ้าภาพมีน้ำใจมอบปัจจัยให้กับผู้รำและเจ้าภาพยังยืนอยู่ที่บริเวณด้านหน้าเมรุต่อนะครับเพื่อจะได้แสดงตนเมื่อ อ่านประวัติเมื่อนำเรียนประวัติไปถึงช่วงที่ เอ่ยถึงชื่อตัวเอง นะครับผม ได้ทำหน้าที่เป็นผู้อ่านประวัติผู้วายชน จนกระทั่งแล้วเสร็จ ในการนำเรียนประวัติผู้วายชนนั้นถ้าหากว่ามีครอบครัวหรือว่าทายาทของผู้วายชน ยืนอยู่ที่หน้าเมรุ ก็แนะนำว่า อยากจะให้ ครอบครัวของผู้วายชนนั่นแหละไปยืนที่บริเวณด้านหน้าเมรุ แล้ว เอ่ยชื่อถึงท่านใดก็ให้แสดงตัวโดยการไหว้นะครับทำความเคารพแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะเป็นการให้เกียรติแขกที่มาร่วมงานด้วยครับ หลังจากอ่านประวัติผู้วายชนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนื่องจากว่างานนี้เป็นงานศพของ พยาบาลวิชาชีพ ซึ่ง เป็นผู้หญิงสีขาวเปรียบเสมือนกับนางฟ้าบนดินที่คอยช่วยเหลือชีวิตของผู้คนที่มารักษาที่โรงพยาบาล ผมเกริ่นนำก่อนที่จะ มีการ รวมพลังของพยาบาลร่วมสดุดีพยาบาล โดยมีคณะพยาบาลจากโรงพยาบาลเขมราฐ ตั้งแถวสดุดีพยาบาลด้วยเพลงผู้หญิงสีขาว หลังจากที่จบเพลงเรียบร้อยแล้วผู้ที่แต่งชุด พยาบาลนั้นยังยืนอยู่กับที่ และผมทำหน้าที่เป็นพิธีกรในการขอขมาศพ นะครับขอขมาเรียบร้อยแล้วก็ได้เชิญชวนทุกท่านได้ สงบนิ่งเพื่อเป็นการไว้อาลัยและเป็นการส่งดวงวิญญาณ หลังจากที่สงบนิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็กลับเข้าที่ ผมได้เรียนเชิญประธานในพิธีคือท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ได้ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดประธานนะครับที่บนเมรุ หลังจากนั้นได้กราบนิมนต์ หลวงพ่อพระครูวรกิจโกวิทที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเขมราฐเมตตาพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล หลังจากนั้นประธานในพิธีวางดอกไม้จันทร์ประธานสงฆ์วางดอกไม้จันทร์ พระสงฆ์ทยอยขึ้นวางดอกไม้จันทร์ตามลำดับซึ่งเป็นแถวที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นอย่างยิ่งนะครับจากนั้นก็เป็นผู้สมาทานศีลแปดได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์ตามด้วยท่านนายอำเภอโพไซนะครับได้ให้เกียรตินำท่านผู้มีเกียรติขึ้นวางดอกไม้จันทร์เป็นลำดับต่อไปครับโดยมีการจัดแถวได้มีการวางระเบียบเรียบร้อยอย่างดีมากครับเป็น2แถวนะครับขึ้นวางดอกไม้จันทร์แล้วรักษาระยะห่างทางสังคมด้วยนะครับกระผมได้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรกำกับแถวด้วยเพราะต้อง ควบคุมและกำกับให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อเป็นการให้เกียรติแก่ผู้วายชนและแสดงออกถึงการที่มีวัฒนธรรมที่ดีด้วย จนกระทั่งวางดอกไม้จันทร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจึงได้ลาเจ้าภาพกลับนะครับนั่นคือส่วนหนึ่งของการทำหน้าที่เป็นพิธีกรงานวันนี้นะครับเป็นพิธีกรงานฌาปนกิจศพของพยาบาลวิชาชีพท่านหนึ่งนะครับขออนุญาตเอ่ยนามครับคุณสิรินันท์บุญญาจันทร์พยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลเขมราฐอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งกับผมเป็นบุคลากรในหน่วยงานสาธารณสุขเหมือนกันและก็ผมเคยมาปฏิบัติงานที่อำเภอเขมราฐแน่นอนทั้งในส่วนของโรงพยาบาลและสำนักงานสาธารณสุขอำเภอนั้นก็ได้มีการประสานงานย่อมมีความสนิทสนมกันเป็นธรรมดา
นะครับจะให้เกียรตินำท่านผู้มีเกียรติขึ้นวางดอกไม้จันทร์เป็นลำดับแรกครับส่วนท่านผู้มีเกียรติที่นั่งอยู่บริเวณเต็นท์ขอความกรุณาได้นั่งอยู่กับที่ก่อนนะครับ
จะเห็นความเป็นระเบียบเรียบร้อยของ คณะสงฆ์ที่ขึ้นวางดอกไม้จันทร์นะครับ
และขอเชิญผู้ที่สมาทานศีลแปดได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์เป็นลำดับต่อไปครับ ครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านนายอำเภอโพไซ ได้นำท่านผู้มีเกียรติครับ ขึ้นวางดอกไม้จันทร์ขอความกรุณาได้ขึ้น ตั้งแถวเรียงสองนะครับตั้งแถวเรียงสองเลยครับและกรุณารักษาระยะห่างทางสังคมด้วยครับ
ขอบุญกุศลที่ทางเจ้าภาพและบุญกุศลที่ท่านได้ มอบให้กระผมได้นำเอาบทเรียนนี้มาเป็นวิทยาทานจงเป็นพลวปัจจัยหนุนนำส่งดวงวิญญาณของผู้วายชนขึ้นสู่สัมปรายภพด้วยเถิดครับ นี่คือเรื่องราวดีๆจากช่องหมอบ้านดงณรงค์ แผลงศรกระผมจะได้มีเรื่องราวต่างๆในการเป็นพิธีกรงานศพพิธีกร ใน งานต่างๆการพูดในโอกาสต่างๆหรือบทเพลงต่างๆมา ใน ช่องนี้นะครับเพื่อทุกท่านจะได้เรียนรู้จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับ วันนี้ต้องลาท่านไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปกรุณากดติดตามกด Subscribe ช่องนี้ไว้นะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปดีๆต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับโชคดีคนละครึ่งสวัสดีครับ ขอบคุณจากใจที่กด Subscribe หรือกดติดตามขอบพระคุณน้ำใจงามๆที่ช่วยติดตามช่องหมอบ้านดงที่กดติดตามช่องหมอบ้านดง